สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ Krungsri Capital Fund Talk เอ้ย ไม่ใช่ถูกแล้ว
ใช่
<laughs> ถูก แล้ว
Fund Talk ครับคุณผู้ฟัง
คือเราอัดกันหลายรายการจนเรางงไปหมดแล้วนะ ใกล้คริสต์มาสแล้ว มีคอนเทนต์อะไรมาเล่า ก็มีหนึ่งอันที่ปุบปับ
ใช่ กองทุนปุบปับ
ปุบปับออก คือรู้ว่าจะออกเดือนที่แล้ว และก็คือออกเดือนนี้ และกี่ fund house อ่ะ ยี่สิบ fund house ออกพร้อมกันหมดเลยจ้า
ใช่ครับ ไอ พี โอ พร้อมกันในวันที่ แปดธันวาคมที่ผ่านมาครับ
ใช่ หลายๆคนก็จะรู้สึกว่าอะไรกองอะไรงงจังเลยไม่รู้มันทำไมนะวันนี้ก็เลยมาเล่าให้ฟังในภาษาของเราง่ายๆสับตัวองค์หญิงเล็กน้อย
อืม
วันนี้คนที่จะให้ข้อมูลนะคะจะเป็นคุณเติ้ลธีรวัฒน์นะคะส่วนยุ้ยอาจารีสนใจยศจะเป็นผู้ดำเนินรายการ
รู้สึกให้ฟีลเหมือนโดนสัมภาษณ์มากกว่า ที่จะมาให้ข้อมูลอย่างไรก็ไม่รู้ครับ
เป็นการสับตัวองค์หญิงนะก็ต้องบอกว่าหลายๆคนเนี่ยมีความงงว่า
<laughs> อืม
บางคนเอาจริงนะบางคนที่พี่เจอนะยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าปีนี้เราสามารถประหยัดภาษีเพิ่มได้สูงสุดอีก
ครับ
หนึ่งแสน บาท
ครับผม
จากกองทุนใหม่ที่จะมาเล่าวันนี้คืออะไรไหนเหล่า
ครับ มันคือกองทุนรวม THAI ESG นะครับ กองทุนรวมไทยเพื่อความยั่งยืน กองทุนนี้นะครับ รัฐบาลเขาจัดตั้งขึ้นมานะครับ เพื่อส่งเสริมให้มีการลงทุนอย่างยั่งยืนในตราสารทุน และตราสารหนี้ไทย
และ ไทยเท่านั้นอ่า
ครับที่ส่งเสริมในเรื่องของ อี เอส จี นะครับ อี เอส จี คืออะไร
อ่ะคือ
E คือส่งเสริมเรื่องของสิ่งแวดล้อม
สิ่งแวดล้อม
environment
อ่าก็โปรเจกต์ต่างๆที่ทำให้ลดภาวะเรือนกระจกอ่ารถไฟฟ้ารถไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเข้าข่าย
อ่า ครับ ตัว S ก็คือเรื่องของโซเชียลหรือสังคมนะครับ
อ่าสังคม
ตัว G ก็คือเป็นบริษัทที่มีธรรมาภิบาล governance
ธรรมาภิบาล Good Governance ที่ดี ทีนี้ก็เป็นวงเงินที่หลายๆคนสับสนว่าซื้อได้เท่าไหร่
ครับผม วงเงินสำหรับกองทุน THAI ESG นะครับ สามารถที่จะซื้อเพื่อลดหย่อนภาษีได้เนี่ย สูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินได้ แต่ไม่เกิน หนึ่งแสน บาทนะครับ
อ่าแปลว่า
ถ้าสมมุติว่าเรามีรายได้ทั้งปี ยี่สิบ ล้าน
ยี่สิบ ล้าน รับสมัครเอ่อเลขาไหมคะ
<laughs> สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ ยี่สิบ ล้านมันเกิน หนึ่งแสน นะครับ
อ่า
ก็ซื้อได้แค่แสนเดียว
ใช่
และวงเงินนี้นะครับ เป็นวงเงินที่แยกออกมาพิเศษ จากวงเงินเดิม ห้าแสน ของพวก เอส เอส เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ พี วี ดีหรือประกันบำนาญครับ
อ่า ก็คือหลายๆคนก็บอกว่าเมื่อก่อนมันเคยมี แอล ที เอฟ ใช่ไหม
ครับ
ที่แยกวงเงินกันแล้วพอ แอล ที เอฟ หมดไปเนี่ยหลายๆคนก็รู้สึกว่าตัวช่วยในการประหยัดภาษีมันน้อยลงนะปีนี้ก็มีเพิ่มมาให้อีก
อืม
หนึ่งแสน บาทซึ่งคิดวงเงินแยกกัน
ครับ
ซื้อเกินได้ไหมสมมติว่าเราเรามีสิทธิ์แบบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เรา ห้าหมื่นแต่ว่าแบบไม่รู้ว่าฟังว่าแสนหนึ่งก็ซื้อแสนหนึ่งซื้อเกินได้ปะ
อืม ซื้อได้ครับ แต่ว่าส่วนที่เกินเนี่ยหากนะครับลงทุนไปแล้วมีส่วนของกำไรหรือ Capital Gain เกิดขึ้น ตรงนั้นนะครับจะต้องถูกนำมาคำนวณเป็นรายได้ด้วย เพราะฉะนั้นเราแนะนำว่าไม่ควรซื้อเกิน สิบ นะครับ อย่างไรก็ดีก็ให้พิจารณาดูตัวเลขเงินได้ของตัวเองทั้งปีให้ดีๆนะครับ
อ่า
ก็สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของได้ทั้งปี
ค่ะ
ไม่เกิน หนึ่งแสน บาทครับ
ค่ะก็อันนี้ก็พิจารณากันดีตามวงเงินทีนี้รู้แล้วว่าเป็นไทยเท่านั้น
อืม
เป็นได้ทั้งตราสารหนี้ในไทยและก็หุ้นในไทย
อืม
อ่ะทีนี้มันจะมีวิธีการแยกเพื่อความเข้าใจง่ายของแฟนรายการ Fund Talk ไหมด้วยความที่คอนเซ็ปต์เราคือต้องเข้าใจง่ายแต่ว่าออกมา ยี่สิบ กอง พร้อมกัน
ครับ
ไอ พี โอ period เดียวกัน ก็ไม่ง่ายที่จะเข้าใจค่ะ
ใช่ครับ
สาวอ่ะ
มี มีข้อมูลครับพี่ยุ้ย แต่ว่าผมขอเพิ่มเติม
อ่ะ
ตัว detail ของกอง ที อี เอส จี อีกจุดหนึ่งนะครับ ก็คือเงื่อนไขของการถือครองอ่า
อ่ะ อ๋ออ่าลืมไปเลย
ว่ามันต่างกับตัว เอส เอส เอฟ แล้วก็ อาร์ เอ็ม เอฟ ยังไงนะครับพี่ยุ้ย ก็คือมันจะต้องถือครองเนี่ย
อ่ะ
แปด ปีบริบูรณ์แบบวันชนวันเลยนะครับ
แปลว่าสมมติวันนี้ สิบสอง ธันวาเราจะขายได้อีก แปด ปีข้างหน้าในวันที่
ใช่แล้ว
สิบสาม ธันวา
เป็นต้นไปนะ
อ่ะขาย สิบสอง ธันวา
ยังไม่ถึง แปด ปีบริบูรณ์ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ ก็คือต้องแบบเป๊ะเลย
ครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่มีความแตกต่างนะครับ เอ่อ สำหรับตัว ที อี เอส จี เทียบกับ เอส เอส เอฟ และ อาร์ เอ็ม เอฟ เนี่ย ก็คือตัวสินทรัพย์ที่ลงทุนนั่นแหละ ถ้าเป็น เอส เอส เอฟ เนี่ย มันลงได้ทุกสินทรัพย์เนาะ ทั้งไทยเทศ
อ่า
อาร์ เอ็ม เอฟ ก็เช่นกัน แต่ถ้าเป็น ที อี เอส จี นะครับ ได้เฉพาะตราสารหนี้แล้วก็หุ้นในไทยเท่านั้น
อ่า มันคือ แอล ที เอฟ ที่บังคับให้เป็น อี เอส จี นั่นแหละ
อ่าครับ
อ่าคล้ายๆกัน
อีกจุดหนึ่งที่จะต้องเน้นย้ำก็คือ ไม่ใช่ว่าเป็นหุ้นหรือตราสารหนี้อะไรก็ได้ในไทยนะครับพี่ยุ้ย
อ่าต้องเป็น อี เอสจี
มันต้องมี อี เอส จี ด้วยนะครับ
อ่า
ซึ่งเดี๋ยวขอก่อนที่จะไปดูว่ากองมันต่างกันยังไงนะ เดี๋ยวเอามาดูก่อนดีกว่าว่าไอ้การที่จะเลือกหุ้นหรือตราสารหนี้ที่มี อี เอส จี เนี่ย
อ่ะ
ฟัง Fund Manager หรือบลจ.เนี่ยเขาใช้อะไรนะครับ
ค่ะ
ก็คือหุ้นหรือว่าตราสารหนี้ที่จะถูกมาลงทุนได้เนี่ยจะต้องมี อี เอส จี rating ที่ทางตลาดหลักทรัพย์เขาให้
อ่าตลาดหลักทรัพย์เป็นคนกำหนดว่าบริษัทนี้เข้าข่ายที่จะได้ อี เอส จี Rating Score เท่าไหร่
ใช่ครับ ซึ่งการที่จะได้มาซึ่ง อี เอส จี rating เนี่ย ทางตลาดหลักทรัพย์เขาก็จะมีทีม แล้วก็จะมีการส่งตัวแบบประเมินนะครับ questionnaire เนี่ยไปให้บจ.อ่า ใน questionnaire เนี่ย
อืมบริษัทนั้นๆ
ใช่ questionnaire เนี่ยจะถูกส่งไปหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นหุ้นใน set หรือ เอ็ม เอ ไอ
ค่ะ
แล้วก็มันจะแบ่งเป็น สาม part คือ E S แล้วก็ G บลจ.เหล่านั้นเนี่ยจะต้องได้คะแนนในแต่ละหมวดนะครับ เกินกว่าครึ่งหนึ่งทั้งหมด
อ่า
ถึงจะเป็นบจ.ที่ได้ rating มา
อ่าก็คือต้องรักสิ่งแวดล้อมรักสังคมแล้วก็มีธรรมธรรมาภิบาลที่ดี
ใช่ครับ
เกินกว่ามาตรฐานที่ให้ไว้คือเกินครึ่งหนึ่ง
ใช่ ทั้งสาม
อ่า
หมวดเลย แล้วก็ปัจจุบันนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ย มีบจ.ที่มี อี เอส จี rating จากตลาดหลักทรัพย์ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม บริษัท
อ่าหนึ่งร้อยเก้าสิบสามซึ่งแต่ละ
อ่ะจดไว้ก่อนนะพี่ยุ้ย หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม
อ่ะแต่แต่ละแต่ละบริษัทก็ได้เรตติ้งไม่เท่ากัน
บริษัทนะ ถูกครับ
อ่า
โดย เรตติ้งที่ต่ำที่สุดก็คือ Triple B นะครับ ก็คือมีคะแนนอยู่ระหว่าง ห้าสิบถึงหกสิบสี่ คะแนนขยับขึ้นมาเป็น A ก็คือ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบเก้า คะแนน ขยับขึ้นมานะครับ Double A แปดสิบถึงแปดสิบเก้า
อ่า
แล้วก็เรตติ้งที่เยอะที่สุดก็คือ Triple A นะครับ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย คะแนน
หนึ่งร้อยคะแนนอ่ะ
ทีนี้นะครับ หุ้นที่มี อี เอส จี rating นะครับ ก็คือ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม บริษัทใช่ไหมครับพี่ยุ้ย
ค่ะ
แต่มันจะมีอีกดัชนีหนึ่งที่ถูกพูดถึงในกองทุนนี้
อ่ะ อ่ะ
ก็คือดัชนี set อี เอส จี
อ่า
ดัชนี set อี เอส จี จะไม่ได้มีหุ้น หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม บริษัทนะครับพี่ยุ้ย
อ่ามีกี่ตัวจ๊ะ
มีแค่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบสี่ ตัว
อ้าวทำไมอะทำไมหายไปไหนหายไปไหน
ทำไมใช่ไหมทำไมทำไม <laughs> หายไปไหนตั้ง แปดสิบ บริษัทนะครับ ก็เพราะว่าตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเขาทำดัชนีนี้ขึ้นมาเนี่ยมีการกำหนดเงื่อนไขเพิ่มเติมด้วยนะครับ ในหุ้นที่จะเข้าสู่
Set อีเอส
Index นี้ได้
จีอ่ะ
หนึ่งก็คือแน่นอนต้องมี อี เอส จี rating ก่อน
ค่ะ
นะครับ แล้วก็อันที่สองก็คือต้องมี market cap ไม่ต่ำกว่า ห้าพัน ล้านบาท
อ่าเพื่อสภาพคล่องในการซื้อขาย
ใช่แล้วก็อันที่สามนะครับ จะต้องมีสัดส่วนผู้ถือหลักทรัพย์รายย่อยหรือ free float นะครับ
อ่าก็เป็นหุ้นแบบเพื่อรายย่อยมี
ไม่น้อยกว่าร้อยละยี่สิบ
participate ในหุ้นนั้น
แล้วก็อันสุดท้ายนะครับ ก็คือ liquidity ต้องดีด้วยนะครับ ก็คือมีปริมาณการซื้อขายไม่น้อยกว่าร้อยละ ศูนย์จุดห้า ของจำนวนหุ้นจดทะเบียนของบริษัทเป็นเวลาไม่ต่ำกว่า เก้าในสิบสอง เดือน
ๆอ๋อ
ทีนี้พอมีประมาณ สี่ criteria เนี่ยครับ จะเหลือแค่ หนึ่งร้อยสิบสี่ บริษัท
อ่าที่เหลือก็เลยแบบอ่ะไม่ไม่ไม่ไปไม่ถึงดวงดาวไม่ไม่ผ่านเข้าเกณฑ์
ใช่ ใช่ครับ แล้วก็ดัชนี set อี เอส จี นะครับ จะมีการปรับตัวสัดส่วนนะครับของหุ้นรายตัวในดัชนีเนี่ยทุกไตรมาสเขาจะแคปไปว่าหุ้นแต่ละตัวเนี่ยต้องไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์
อ่า
แล้วก็พอผ่านระหว่างใช่ทุกไตรมาสให้มันตบเข้ามาเหลือ
rebalance ทุกไตรมาส
ห้าเปอร์เซ็นต์ เสมอ
ค่ะ
นะครับ แต่ว่าการปรับองค์ประกอบของดัชนีหรือว่ามีการเปลี่ยนหุ้นเนี่ยมันจะเปลี่ยนปีละประมาณ สอง ครั้ง คือเดือนหนึ่งกับเดือนเจ็ด
อ่า ก็ก็ทั่วไปเหมือนกอง index ทั่วไป
ใช่ครับ นี่ก็จะเป็นดัชนี set อี เอส จี นะครับ มี หนึ่งร้อยสิบสี่ ตัวจากบจ.ทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ที่มี อี เอส จี rating
เข้าใจแล้วว่า อี เอส จี คืออะไร เข้าใจแล้วเงื่อนไขในการลงทุนกองประหยัดภาษี อี เอส จี ไทย อี เอส จี คือยังไง แต่ไม่เข้าใจว่าแต่ละกองที่ออกมา ยี่สิบ กว่ากอง ต่างกันยังไงก่อน
เพราะว่าอันนี้ก็จะเป็นนักลงทุนเองด้วยใช่ไหมครับพี่ยุ้ย เพราะว่าตอนนี้กำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะซื้อกองทุนไหนดีใช่ไห่ม
ใช่ ใช ก็คือวันนี้ไม่ไม่ได้มาเป็นพิธีกรนะ มาหาข้อมูล <laughs> หาข้อมูลอะยังไงดูยังไงก่อน
ได้ครับ ก็เนื่องจากมันลงได้ทั้งหุ้นแล้วก็ตราสารหนี้ใช่ไหม
เอาง่ายสุดก่อนอัตราสารหนี้ฉันว่า
ตราสารหนี้ตราสารหนี้
ฉันว่ามันต้องไม่แบบไม่ได้มีหลายบลจมาออกอะเพราะของมันไม่น่าจะเยอะ
ได้ครับ กองทุนตราสารหนี้ที่เป็นไทย อี เอส จี นะครับ มีแค่หนึ่งกองเท่านั้นจากบลจ.
อ่ะ
เค เค พี
ค่ะ
ชื่อ เค เค พี จี บี ไทย อี เอส จี นะครับ กองนี้ไม่จ่ายปันผล แล้วก็สัดส่วนการลงทุนเนี่ยจะลงในพันธบัตรรัฐบาล หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ต้องเป็นพันธบัตรรัฐบาลที่แบบเพื่อ
อี เอส จีเท่านั้นนะครับ
โลกสวยด้วยมือของเรา
โดยปัจจุบันนะครับ ในกองของเขาเนี่ยจะแบ่ง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นพันธบัตรรัฐบาลระยะยาว แล้วก็ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นพันธบัตรรัฐบาลระยะสั้น เฉลี่ยมาแล้วนะครับ อายุตราสารในกองเนี่ยประมาณ เก้า ปี
อ่ะไปฟัง Fund Talk ตราสารหนี้หนึ่งศูนย์หนึ่งว่าถ้าเราสามารถลงทุนในตราสารหนี้ที่อายุยาวๆได้ สิ่งที่แลกมาคืออันหนึ่งคือผลตอบแทนแหละ yield มันก็จะดีกว่าตัวสั้น
ครับ อืม
สองก็คือความผันผวนที่ที่สูงขึ้น
ที่สูงขึ้นเพราะฉะนั้นโน้ตตรงนี้นะครับ คุณผู้ฟังกองทุนนี้เนี่ย duration เฉลี่ย เก้า ปี เพราะฉะนั้นระหว่างการลงทุนของท่าน แปด ปีนี้ อาจจะมีความผันผวนของราคาเกิดขึ้นได้นะครับ
ก็ไม่ใช่เป็น money market ที่ราคามันจะตึ๊ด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 ตอนย้อนไปเรื่อยๆ ในบางช่วงอาจจะเห็น mark to market แล้ว loss ได้ แต่ก็ด้วยความที่มันอายุยาวใช่ไหมแปดปี
ครับ
Fund Manager เขาน่าจะเล็งแล้วแหละว่าเขาก็ลงอายุให้มันใกล้ๆที่จะ
เนี่ยเฉลี่ยก็ เก้า ปีพอๆกัน
เออแปดปีเก้าปีนั่นแหละ แล้วก็ตอนนี้กองตราสารหนี้ที่มีขายอยู่ในตลาด
อืม
อายุมันก็จะประมาณ สิบห้า ปี เงื่อนไขของ อี เอส จี ไทย อี เอส จี ก็จะไปจบเอาปีเท่าไหร่นะ อ่ะ
สองห้าเจ็ดห้า
ก็บวกกันไปก็ก็ประมาณนั้นแหละ สิบห้า ปีก็หมดหมดพอดีก็ mature พอดี
ครับ
ก็ถามว่ามันน่ากังวลไหมในระยะยาวก็ต้องบอกว่าถ้าซื้อจน mat มันก็จะได้ principal ด้วยความที่พันธบัตรมันก็อ้างอิงได้ว่าเป็น
อืม
risk free rate ใช่ไหมมันก็ได้ principal ระหว่างทางระหว่างทางเราขายออกไม่ได้อยู่แล้ว ก็ต้องถือไป hold to mat แต่ว่าย้ำตรงนี้ก่อนว่าอัปเดตพอแล้ว อุ้ยตกใจขาดทุนได้ตกใจ
ครับ
อ่าแต่ว่ามันได้จ้ะมันขาดทุนได้จ้ะก็แล้วแต่
ครับผม อ่า อันนี้ก็เป็นประเภทแรกนะครับ ก็คือ
มีกองเดียว
ตราสารหนี้ล้วนมีกองเดียว
เค เค พี
เค เค พีใช่ครับ
ค่ะ อ่า
ถัดมานะครับ
หุ้น
เอาอะไรดีครับพี่ยุ้ย
หุ้น เอาหุ้นก่อนเอาหุ้นเอาหุ้น
เอาหุ้นนะ หุ้น ถ้าเป็นหุ้นเนี่ยผมก็จะมีมาเล่าให้พี่ยุ้ยฟัง สาม ประเภทย่อย มันจะมีประเภทที่เป็น passive ประเภทที่เป็น active แล้วก็ประเภทที่เป็น rule based
อ่าเอา passive ก่อนคุ้นชิน
ได้ครับ passive ก็คือการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนล้อไปกับดัชนีอ้างอิงใช่ไหมครับ
เมื่อกี้จำได้ไหมว่ากี่ตัวร้อยสิบสี่ตัว
หนึ่งร้อยสิบสี่ ตัวอ่า
อ่า
ดัชนีที่กองทุน Passive Thai อี เอส จี นะครับ จะไปล้อเนี่ย ตอนนี้ที่เห็นเนี่ยจะมีอยู่ สอง ดัชนี
อ่า
คือ Set อี เอส จี แล้วก็ set ร้อย
อ่ะเอาเอาแบบตรงคอนเซ็ปต์เลย
ถ้า อืม
Set อี เอส จี เลยเพราะว่าเป็นกองไทย อี เอส จีมีใครบ้างที่เป็น
ครับผม
passive แล้วไม่ต้องคิดอะไรมากค่ะลงมาหนึ่งร้อยสิบสี่ตัวแล้วก็ถือไป
ครับผม ก็จะมีของบลจ. Eastspring นะครับแล้วก็บลจ.ไทยพาณิชย์แล้วก็บลจ.กรุงศรี
อือฮึ ค่ะ
แต่กรุงศรีเนี่ยมี
อ่ะ
if
if อ่ะ
if ก็คือถ้าเป็น Eastspring กับไทยพาณิชย์นะครับ เขาจะลงทุน ร้อยเปอร์เซ็นต์ Passive ตาม Set อี
ค่ะ
เอส จี เลย แต่ถ้าเป็นกรุงศรีนะครับ เขาจะ Passive แค่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อ่ามีติ่ง สิบเปอร์เซ็นต์ ไว้เพื่อ
Active เลือกหุ้นเองอ่า
active อ่า
ไม่จำเป็นต้องล้อตามดัชนี Set อี เอส จี ก็ได้นะครับ
ค่ะ
ส่วนถ้าเป็นการล้อตามดัชนี set ร้อย จะมีหนึ่งเจ้านะครับ คือของบลจ.กสิกรไทย
set ร้อยแต่หุ้นใน set ร้อยนั้นต้องได้ อี เอส จี
ใช่ เขาก็จะเลือกลงทุนเฉพาะหุ้นที่มี อี เอส จี ใน set ร้อยนะครับ
อ่า
แล้วก็เขาจะมีทีม partner ของเขาเรื่อง อี เอส จี ของลอมบาร์ด
อ่า
ก็จะเป็นคนช่วยกรองอีกทีนึงนะฮะในการคัดเลือกหุ้น
ก็มี index ของตัวเอง
ใช่ แต่สุดท้ายเขาต้องการทำให้ผลตอบแทนเนี่ยเทียบเท่าล้อไปกับ set ร้อย แต่ลูกคุณผู้ฟังก็จะมั่นใจได้ว่า
อ่า
set ร้อยเนี่ยเป็น set ร้อยที่แบบว่ามี อี เอสจี
มี เอสจี
อ่าประมาณนี้
อ่ะ passive จบ active
Active อ่า ถ้าเป็น Active นะครับ คุณผู้ฟังก็คือเป็นกองทุนรวมที่ผู้จัดการกองทุนเขาเลือกหุ้นเอง
ค่ะ
แต่ต้องเลือกหุ้นนะครับ ภายใต้หุ้นที่มี อี เอส จี rating ที่ผมบอกไปเบื้องต้น
ก็คือในร้อย
เก้าสิบสาม ตัว
ร้อยเก้าสิบสามตัวบาสเกตจะใหญ่กว่า passive
ใช่
อ่า กองที่เป็น passive index มันมีแค่ หนึ่งร้อยสิบสี่ ตัว เพราะมันมีเงื่อนไขของ free float เงื่อนไข ของ market cap อะไรเงี้ย
Market Cap
blah blah ถ้าเป็น
อืม
active ก็จะมีของให้เลือกในตะกร้าเยอะกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ตัวประมาณนี้ แล้วก็เลือกเอา ทีนี้เลือกยังไงก็รักใครชอบใครไปดู performance หุ้นของบลจนั้น
อาครับก็คือดูกองทุนหุ้นไทยแบบ
อ่า
Active ของแต่ละบลจ.ที่ออกตามด้านล่างนี้เลยครับ
ใช่
เป็นตัวเทียบนะครับว่าเขาบริหารกองทุนหุ้นไทยเป็นยังไงบ้าง มันก็น่าจะบอกได้ว่าเขาจะบริหารกองทุนหุ้นไทย
อ่า
อี เอส จี เป็นยังไง
ใช่
แต่ขอ disclaimer ตรงนี้ ผลตอบแทนในอดีตไม่ได้การันตีผลตอบแทนในอนาคต
ไม่ได้การันตีใช่อีกอันนึงที่ต้องดูคือค่า fee
อ่า management fee
อ่า management fee นะ
ครับ
ซึ่งใน iFund สอง จริงๆมันทำได้ตั้งแต่ iFund หนึ่งละสามารถ compare ค่า fee อ่า
อืม
New iFund ก็ New iFund ก็ทำได้ทำได้แบบดูง่ายนะก็ก็เลื่อนลงมาดูว่าอ่าเราเราพอใจที่การจ่าย management fee อย่าลืมว่ามันอยู่กับเราแปดปีเนอะเราเราเราชอบบลจนี้เราเห็นค่าธรรมเนียมในการ
จัดการประมาณนี้ต่อปีแล้วก็ต้องคูณแปด
จัดการเนี่ย สมเหตุสมผลไหมอ่าอันนี้ก็ลองไปใช้ระบบเลือกดู
อืม
ถ้ายังไม่ได้เป็นลูกค้าก็ลองแบบติดต่อเข้ามานะ เดี๋ยวเรามีเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับ
ครับผม แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับที่คุณผู้ฟังเนี่ยสามารถพิจารณาประกอบการเลือกได้ก็คือนโยบายปันผล
อ่าอยากได้ปันผลหรือเปล่า
อ่า ครับ
ปันผลเสียภาษีไหม
เสียครับ โดนหัก
withholding tax
ณที่จ่าย สิบเปอร์เซ็นต์ครับ
สิบเปอร์เซ็นต์
แล้วก็แบบสุดท้ายของกองทุนหุ้นนะครับ ก็จะคือเป็นกองทุนแบบ rule base
อ่า
rule base คืออะไรก็คือมันจะเป็นกรอบการลงทุนที่ทางบลจ.ครับพี่ยุ้ยเขากำหนดขึ้นมา
จะเรียกว่าผสมได้ไหม
เออ ลูกผสมระหว่าง active กับ
อ่าอ่า active
passive
ไหนเล่าสิ
อย่างเช่นนะครับ <coughs> ปัจจุบันเนี่ยที่มีออกก็จะมี สาม บลจ.นะครับ
ค่ะ
กรุงไทย เอ็ม เอฟ ซี แล้วก็ ทาลิส
อ่า
อย่างกรุงไทยเนี่ยเขาจะลงทุน passive ตาม set อี เอส จี นะครับ แต่แค่ ห้าสิบ ตัวแรกของดัชนี
อ่า
คือเขาไม่ได้ลงทั้งหมดของดัชนี
passive ครึ่งเดียว
ครึ่งเดียวก็คือเขามีกรอบกำหนดไว้ว่า
อ่า
ไม่ว่าดัชนี set อี เอส จี จะเปลี่ยนไปยังไงก็ตาม ฉันจะขอตามเขาแค่ห้าสิบตัวแรก
แค่ครึ่งเดียวอ่ะห้าสิบตัวแรก
ครับ
ก็เป็น big cap แหละเนาะใช่ไหม
ใช่
ค่ะ
แต่ถ้าเป็น เอ็ม เอฟ ซี ก็จะ concentrate ลงไปอีกก็คือ passive แค่ ยี่สิบห้า ตัวแรกของ
อ่าเหมือนกองชื่อชื่อดังที่เป็นแบบหุ้นไทยที่ลงแค่ยี่สิบห้าตัวอะไรก็มีอยู่อ่ะก็
set อี เอส จี ใช่ ประมาณนั้น
คล้ายๆกันแต่วันนี้จะบวก อี เอส จีด้วย
ครับ แล้วก็เจ้าสุดท้ายนะครับ ก็คือของบลจ. ทาลิสนะครับ กองทุนนี้เขาจะไม่ได้ passive ตาม index แล้ว แต่ว่าเขาจะหยิบมาเฉพาะหุ้นที่มี อี เอส จี rating เนี่ย double A ขึ้นไปแล้วลงแค่
อ่า
ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ตัวไม่เกินนี้
อ่ะก็สำหรับคนที่อยากได้สกอร์แบบเรตติ้งสูงแต่แต่ว่ามันคนละแบบ default rate นะมันมันไม่เหมือนกันแต่ว่ามันแค่เป็นเรตติ้งที่ให้เราเชื่อได้ว่าบริษัทนั้นๆอ่ะมัน stand for แบบ environment stand for social stand for แบบ governance
ครับ
ก็เน้นไปเลยอ่ะในเมื่อจะ อี เอส จี เราต้องอี
อืม
เอส จี แบบ
แบบจุกๆจะเอาแบบ
เข้มข้น
ห้าสิบ ตัวแรกดี หรือ ยี่สิบห้า ตัวแรกดี หรือว่าจะดูที่ เรตติ้งดี
เรตติ้งไปเลย
ใช่
อ่ายี่สิบตัวก็ค่อนข้าง
ครับ ใช่
conviction เนาะ
ครับ นี่ก็จะเป็นกองทุนหุ้นครบทั้ง
แล้วเป็น rule base
สาม แบบละ
อ่ะรู้แล้วว่ากองหุ้นเป็นแบบนี้มีตราสารหนี้แล้วมีหุ้นแล้วมีกองผสมอ่า
อืม ไม่อยากเลือกเลย ฉันเลือกไม่ได้ ฉันอยากได้ทั้งคู่
<laughs>
<laughs>
อืมได้อ่ะมา
อ่ากองทุนผสมนะครับ ก็จะมีออกมาทั้งหมดเนี่ยสามบลจนะครับ มีกรุงไทย เอ็ม เอฟ ซี แล้วก็ไทยพาณิชย์นะครับ
ค่ะ
จุดที่แตกต่างกันหลักๆเลยเนี่ยก็คือของกรุงไทยนะครับ จะมีสัดส่วนกรอบมาให้อย่างชัดเจนว่าจะหุ้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และตราสารหนี้ สามสิบเปอร์เซ็นต์
เจ็ดสิบสามสิบ
แต่ถ้าเป็นของไทยพาณิชย์กับ เอ็ม เอฟ ซี เนี่ยเขาจะค่อนข้างไม่ได้มีการระบุกรอบที่ชัดเจนนะครับ
ค่ะ
เขาก็จะมีความยืดหยุ่นในการปรับได้ แต่เบื้องต้นเนี่ยทางไทยพาณิชย์เขาจะจัดพอร์ต เจ็ดสิบสามสิบ เหมือนกรุงไทย แต่ถ้าเป็น เอ็ม เอฟ ซี เนี่ยจะมีหุ้น แปดสิบ ตราสารหนี้ ยี่สิบ
ก็จริงๆก็หนักหุ้นแหละ
อืม
อ่าก็หนักหุ้นแหละ
ครับ ก็ถ้าเป็นกองทุนไทย อี เอส จี แบบผสมเนี่ยก็อาจจะต้อง อ่า วิธีในการเลือกเนี่ยอาจจะเลือกตามสัดส่วนหุ้นหรือตราสารหนี้ที่เราอยากได้เป็นหลัก
อ่า ที่เรารับได้เลยใช่
ครับ
อ่ะครบไหมคะ
ครบแล้วครับ
ครบทีนี้ชอบใครก็ไปไปต่อหาคำตอบตัวเองว่าอ่ะหนึ่งคือซื้อได้เท่าไหร่สองคือเราชอบสไตล์ไหนเราอยากได้ปันผลหรือเปล่านะแล้วเราชอบ Active หรือ Passive นะเราเปรียบเทียบค่าธรรมเนียมดีๆซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้สามารถทำได้ด้วยแอปพลิเคชัน New iFund นะ compare ได้ทั้งหมดถ้าอยากจะรู้ว่าเอ๊ะอยากซื้อกอง Active นะแต่ก็ไม่รู้เลยว่าบลจ.เคยทำผลประกอบการในหุ้นไทยเป็นยังไงก็ไปเลือกดูหุ้นไทยก่อนก็ได้เปรียบเที่ยบผลตอบแทนย้อนหลังอ่าสามเดือนหกเดือนหนึ่งปีอะไรเงี้ยในแอปพลิเคชันเรา
ใช
provide ข้อมูลให้หมดนะคะก็ถ้าใครยังไม่เป็นลูกค้าก็ติดต่อเข้ามานะเรามีติดต่อเข้ามาที่เบอร์ข้างล่างนี้นะเดี๋ยวเรามีเจ้าหน้าที่ไปติดต่อใช่อ่าเทปนี้เป็นเทปสุดท้าย
อย่ารอช้า ของป
ของปี
ี
อ่าเทปนี้เป็นเทปสุดท้ายของปีเพราะว่าจะคริสต์มาสแล้วนะคะอวยพรปีใหม่หน่อยค่ะ
ก็เนื่องในโอกาสปีใหม่นะครับของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จะถึงนี้นะครับ
อ่า
ก็ขอให้คุณผู้ฟังและนักลงทุนทุกท่านนะครับ ประสบความสำเร็จกับการลงทุนนะ แล้วก็ขอให้ภาพรวมตลาดในปีหน้าเนี่ยสดใส
อ่าสาธุ
หลังจากที่เราเจอ มรสุมมาค่อนข้างที่จะหนักหน่วงในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาครับ ขอให้ตัวเองด้วยนะครับ
เราเราไม่ขออะไรจากท่านผู้ชมแต่เราขอให้ว่า subscribe กดไลค์กดแชร์กดให้คลิปเรายังอยู่ให้มันแบบ เอ ไอ มันสามารถ search เราได้อย่าให้เราปลิวหายไปแค่นี้ก็พอนะคะยังไงติดตาม
ใช่ครับ <chuckles>
Fund Talk ใหม่ศักราชใหม่ปีหน้านะวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ